ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะจะเป็น Unbox นะคะ แกะกล่องไพ่รีวิวไพ่นะคะ ที่อ้อได้มา อันนี้จะเป็นสำรับที่สองเนาะ เหลืออีกสำรับหนึ่งนะคะ โอเคมา เริ่มต้นแกะกันเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นไพ่ที่ อ่าสำนักพิมพ์ที่อ้อม อ้อไม่เคย ไม่เคยซื้อมาก่อนเลย อ่า อะไรเนี่ย Five Kings Place นะคะ อือหือ เออ เพิ่งเคยได้ยินเนาะ อ่ะ มาดูกันว่าไพ่จะเป็นยังไงบ้างนะ นี่ก็ส่งมาพร้อมกันกับตัว อ่า ไพ่อีกา นะคะ แกะเลย อ่ะ โอเค สำหรับตัวนี้นะคะ เขาแกะ อ๋อ มันเป็นแม่เหล็กตรงนี้เหรอ ก็ยังไม่ <laughs> ทำไมไม่มีที่แกะตรงนี้ เห็นไหมจะเป็นแม่เหล็กนะคะ แกะออกมา โอ้โห นี่ค่ะ จะเป็นน้องจะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ อืม ก็จะมีวิธี how to read the Earth Angels Message Card นะคะ ก็คือวิธีการอ่านไพ่เนาะ อ่า แล้วก็ข้างกล่องอย่างที่บอกว่ากล่อง กล่องจะเป็นรูหรามาเห่านะคะ ตรงนี้ ปุ้ง อ่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ ไพ่เกี่ยวกับอะไร มาอ่านดูนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไพ่อ่ะเขาเรียกว่า อ่า อ่านางฟ้าบนโลกใบนี้ก็คือ Angel จิตวิญญาณนะคะ จิตวิญญาณนะคะ ศักดิ์สิทธิ์บนโลกใบนี้นะคะ เขาบอกว่าจะช่วยให้คุณนะคะ อ่า เชื่อมต่อเชื่อมโยงกันกับโลกแห่งธรรมชาติและอาณาจักรแห่ง อ่า อาณาจักรแห่งธาตุนะคะ Elemental นะคะ ซึ่งนะคะถูกปกป้อง อ่า ซึ่งนะคะปกป้อง อ่า Woodland นะคะ ผืนป่า River แม่น้ำนะคะ River แม่น้ำ และ อ่า Mystical Place นะคะ และดินแดนอันพิศวงนะคะ อ่า การ์ดสำรับนี้นะคะจะช่วยให้คุณและชี้นำคุณไปสู่อองค์ความรู้ เป็น step by step นะคะ โดยการ์ดเหล่านี้จะช่วยเผยถึง ความรู้ของจิตวิญญาณอันเก่าแก่ให้แก่คุณนะคะนำพาคุณไปสู่เส้นทาง แห่งโลกภายในนะคะ ไปเพื่อที่จะค้นพบ และก็พิศวงไปกับสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ภายในนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ เป็น มา แกะ <laughs> เป็น เป็นไพ่ที่ โอ้โห อืม เล็กๆ กระทัดรัดนะคะ อืม โอเค อ่ะ แกะกระดาษฟลุ๊ปมา ซึ่ง อันนี้นะคะจะไม่มีคู่มือ จะไม่มีคู่มือให้นะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะมี การ์ดนะคะ เกี่ยวกับผู้แต่งนะคะอแมนดา คลาร์กนะคะ อืม ไหน ไหนอแมนดา คลาร์กเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า อ่า ในการ์ดใบนี้นะคะ เขาบอกว่า อ่า inspiration ของผู้อแมนดาเนี่ยนะคะ มาจาก อ่า โลกแห่งธรรมชาติ ซึ่งเธอ ชอบที่จะเข้าไป อ่า ผจญภัย wander นะคะ in woodland behind her home ก็คือไปอ่าที่ชอบ เขาเรียกว่าชอบเข้าไป ชอบ ชอบ ชอบเข้าไปเล่นในป่านะคะ ผจญภัยในป่าหลังบ้านของเธอนะคะ เพื่อเก็บเกี่ยวไอเดียในการที่จะมา อ่า วาดรูปบนไพ่แต่ละใบ ของสำรับนี้นะคะ อืม ประมาณนี้ ชอบเรื่องราวต่างๆ Fairy Tale Magic อ่า Mystical and Ancient อือฮึ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมี อ่า ที่อยู่ในการติดต่อสำนักพิมพ์ อ่า ช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ โอเค มาดูไพ่แต่ละใบนะคะ ซึ่งไพ่เขาไพ่ของอแมนดา คลาร์กนะคะ เขาก็จะมีในส่วนของ อ่า อ่า เขาเรียกว่า illustration บน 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 บนแผ่น card นะคะ แล้วก็ อ่า คำอธิบายข้างหลังการ์ดเลยนะคะ ดังนั้น อ่า เขาก็เลยไม่มีคู่มือให้ นะ มา มีอะไรบ้าง A New Day นะคะ The Gift อ่า Abundance Amber Light นะคะอ่า Dreamer Autumn Equinox นะคะ Comfort นะคะ Belton นะคะอ่า Harmony นะคะ Transcendence นะคะ แล้วก็ Silvery Light นะคะ Serenity นะคะ Release นะคะ Synchronicity อ๋อ Synchronicity นะคะ Positivity นะคะ Beauty นะคะอ่า Free Spirit นะคะ Transform นะคะอ่า Rebirth นะคะอ่า Guardian นะคะ Lovers นะคะ The Observer นะคะ Homeward อ่า Illumine Illumina นะคะ Bringer of Light นะคะ Imbolc The Healer นะคะ Lammas นะคะ Flexibility นะคะ Solid Solitude นะคะ Freedom Mystery นะคะ Grounding นะคะ Moon นะคะ Curiosity นะคะ Grace Faith Faith โอ้นี่ไง เป็นคนอย่างนี้ เดี๋ยวนะคะ ขอจัดระเบียบไพ่ก่อน ถ้าเห็นว่าไม่มีระเบียบชอบจัดเยอะโอเค มา Faith Grace นะคะ Friendship นะคะ Vulnerability นะคะ Healing the Natural World นะคะ Deliverance นะคะอ่า Navigator นะคะ Brief นะคะ Osala Romance Remember นะคะ Yours Yours Roam with a Will นะคะอ่า Transcendence นะคะ Motivation นะคะอ่า Sam อ่านว่าอะไรนะ Sam Hem ภาษาฝรั่งเศสอะ Clairvoyant Cheer Simplicity นะคะ Journaling นะคะ Summer Solstice นะคะ Deserve Mercy Law of Attraction นะคะ Carbonic เซียงแซงอะไรนะ Cognizant Cognizant The Gathering of Angels Growth นะคะ Express นะคะ The Herbalist นะคะ Letting Go อ่า Altruist นะคะ Vision อ่า Wishing Tree อ่า Tree Lady นะคะ แล้วก็ You <laughs> มา นี้เสร็จละ แล้วก็แบ่งไพ่นะคะ เพื่อที่จะหาทำการสับนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองอ่านไพ่ดูนะคะ ตามธรรมเนียมการ Unbox ของเรา อ้อลืมบอกไป กระดาษไพ่ใบนี้ เป็นกระดาษแข็งเคลือบมัน นะคะ ตัวนี้นะคะ จุดอ่อนอ่าเขาเรียกว่าข้อเสียของกระดาษแบบนี้เนี่ยหนึ่งก็คืออ่าตรงข้างๆเนี่ยมันจะลอกง่ายถ้าถ้าใช้ไปนานๆนะ ซึ่งปกติ อ่าถ้าใช้แบบไม่ระวังแล้วก็สับแบบแบบไม่ระวังอ่ะเขาก็จะเป็นรอยได้ง่าย แล้วก็จะงอได้ง่ายค่ะ ถ้าโดนความชื้น ถ้าห้องชื้นหรือเก็บไว้ในที่ชื้น ซึ่งต่างกับ พี วี ซี พี วี ซี จะข้อดีกว่าก็คือเขาไม่งอเขาไม่อะไรมาก โอเค มา หากองไพ่มาเลือกกันเอาไพ่นี้แล้วกัน โอ้ น้องล้ม โอเค โอเค น้องใจเย็นๆก่อน ไอ้ยะ วางน้องดีๆ โอ้ย มาสามตัวเลือกกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ผีเสื้อสามตัวนี้นะคะ Nature Nature นะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่สำหรับนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ อ่า กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะคะ หนึ่ง สอง โอเค นะคะ โหกองที่หนึ่ง simplicity นะคะ simplicity โห forgiveness help me to get go โอเค simplicity นะคะ โห คือคุณไพ่ไปเนี่ยบอกเลยว่าสิ่งที่ควรทำในตอนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าเข้าใกล้ความสุขในชีวิตของคุณเนี่ย คุณควรจะเขาเรียกว่าเคลียร์ขยะเคลียร์ สิ่งไม่ดีเคลียร์ความรู้สึกไม่ดี ไม่มีความสุขเนี่ย ปล่อยวางค่ะ แล้วก็ทำใจค่ะ ปล่อยวางนะคะ แล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามานะคะกองนี้สำหรับกองที่หนึ่ง simplicity นะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ อย่าทำให้มันยาก ยิ่งยากยิ่งปวดหัว กองนี้มากองที่สองต่อ นะตัวนี้ to control life อ่านะคะ Guardian นะคะ โอ้โห กองเนี้ยเป็นกองคล้ายๆ Simplicity เหมือนกัน แต่ให้คุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำดีตลอดเลย สิ่งที่คุณทำดี อ่า วางแผนมาเป็นอย่างดี ทำตามขั้นตอนหรืออะไรบางอย่างที่คุณ คือมันจะส่งผลดีกับคุณแน่นอน ให้เชื่อมั่นในตัวเอง ให้เชื่อมั่นในแผนการของคุณ แผนการของจิตวิญญาณ แผนการของจักรวาลนะคะ เพราะว่า มาไพ่ Guardian ไพ่ Guardian เนี่ย Guardian มันออกมาเนี่ย มันหมายความว่า อ่า คุณได้รับการปกป้องอยู่ ซึ่งแผนการของคุณเป็นไปได้ด้วยดี ตอนนี้อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เขาเรียกว่า อย่าพึ่งตื่นตระหนกไปนะคะ ดังนั้นให้เชื่อมั่นว่ามันจะต้องได้ มากองที่สาม อืม มูนนะคะ ดังนั้นนะคะ กองเนี่ย เขาบอกว่าให้คุณ ให้คุณ ให้คุณนะคะ ปล่อยวางอดีต เชื่อมั่นในอนาคต แล้วก็ให้ยอมรับในปัจจุบัน นะคะ กองนี้นะคะ ซึ่ง ซึ่ง กองนี้บอกว่าคุณนะคะ เหมือนกับที่คุณเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณ รู้สึกกระสับกระส่ายจิตใจนะคะ ไพ่มูนออกมาเนี่ยจะเป็นมูนเกี่ยวกับเรื่อง emotion นะคะ ดังนั้นนะคะ พอมันเป็นวัฏจักรอันนี้ก็เป็นเฟสอันนี้ก็เป็นเฟสเฟสหมายถึงวัฏจักรนะคะ นะคะนี้ก็เป็นเฟสหมายความว่าคุณต้องเชื่อมั่นว่าคุณ เชื่อมั่นในกระบวนการที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมีขึ้นมีลงอะไรเงี้ยมีอายาม เดือนเพ็ญก็มีเดือนแรมอะไรอย่างนี้ นะคะมันเป็นของคู่กันหลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นคุณจะหวังให้ อ่าชีวิตสุขสกาวตลอดไปก็ไม่ได้แต่ว่าชีวิตมันมืดมนตลอดไปมันก็ไม่มี นะคะกองนี้นะคะดังนั้นจงมีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะ ปล่อยวางอดีตเชื่อมั่นว่าถ้าเรานะคะ อ่าในปัจจุบันเราโอเคแล้วทำดีแล้วนะคะอ่ามั่นใจแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าอนาคตมันก็จะต้องดีอย่างแน่นอนนะคะ นี่โอเค มามีอะไรเพิ่มเติมไหม กล่องที่หนึ่ง เฮ้ยแปลกว่ะ ฉันฉันจับจับคนละตำแหน่งกันนะแต่ว่าตรงเนี้ยเห็นไหมตรงเนี้ยสีชมพู ตรงกลางอ่ะสีฟ้าแล้วก็ไพ่ใบที่สามอ่ะ สีเขียว Herbalist เขาจะบอกอะไรอีก อือหือ เนี่ยเขาจะบอกว่า ให้คุณนะคะ ให้คุณนะคะเวลาที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกว่าทำไมมันปล่อยวางไม่ได้จังหรืออะไรไม่ได้จังเนี่ยให้คุณลองลองเขาเรียกว่าไปอบไอน้ำอบสมุนไพรไปกินผักผลไม้ ไปกินสมุนอ่าเขาเรียกว่าอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับสมุนไพรจะช่วยให้ อ่าสภาพจิตใจของคุณเนี่ยมันปล่อยวางได้ดีขึ้นมันผ่อนคลายมากขึ้นนะคะส่วนกองที่สองแนว Homeward นะคะ ให้คุณมั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะว่าคุณเหมือนอยู่ที่บ้านนะคะกองที่สองนะคะคุณคุณปลอดภัยคุณอยู่ที่บ้านคุณไม่ต้องทำอะไรปล่อยให้เป็นหน้าที่ ของ ของของโชคชะตา ซึ่งตอนนี้มันโอเคแล้วให้เขาค่อยๆ unfold สิ่งที่ยุ่งเหยิงในชีวิตของคุณไปนะคะ Free Spirit นะคะ อือหือ ดังนั้นเอ่อแล้วก็กองที่สามนะคะ คุณนะคะเขาบอกให้คุณนะคะ อย่าไปยึดติดกับ ช่วง นั้นๆมากนะคะให้คุณเป็นจิตวิญญาณอิสระที่ มันจะเกิดอะไรมันก็มันจะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็จะไม่มีวันสั่นคลอนอะไรประมาณนี้ นะคะก็ขอให้เพื่อนๆที่เลือกอ่าก็ อ่าอะไรนะมาดูคลิปนี้นะคะมีความสุขมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ